การรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต จังหวัดอุบลราชธานีวันแรกมีสีสันบรรยากาศคึกคัก เช้าวันที่ 27 ธันวาคม บรรยากาศวันแรกในการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขตที่ 1 ถึง 11 จังหวัดอุบลราชธานี ณ ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป โอท็อปเซ็นเตอร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการรับสมัคร ซึ่งจะเปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 ธันวาคม 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ซึ่งบรรยากาศเช้าวันแรกคึกคักเป็นอย่างมาก มีผู้สมัครพี่น้องประชาชนและกองเชียร์ของผู้สมัครต่างๆ มาร่วมให้กำลังใจ มีดอกไม้ป้ายเชียร์รถแห่ของแต่ละพรรคมาร่วมเชียร์และให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก พรรคไทยรวมพลังนำโดยนางจิตตวรรณหวังสุภกิจโกศล ซึ่งส่งผู้สมัคร 6 เขต ตามด้วยพรรคเพื่อไทยนำโดยนายวรสิทธิ์กันตินันส่งผู้สมัครครบ 11 เขต โดยมีผู้สมัครทุกรายมาก่อนเวลา 8:30 น.สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีจึงดำเนินการได้กำหนดให้มีการจับสลากลำดับในการที่จะจัดลำดับเพื่อลงทะเบียนผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตทั้ง 11 เขตเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นายประวิทย์ก้อนทองดีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอุบลราชธานีกล่าวว่าในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งของจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ดำเนินการไทม์ไลน์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งมาจนถึงวันนี้วันแรกที่มีการรับสมัครก็จะสมัครถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ในส่วนของสำนักงานกกต.อุบลราชธานีเรียนว่าในเรื่องของคณะกรรมการที่จะดำเนินการในฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการประจำเขตเลือกตั้งผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งคณะอนุกรรมการประจำเขตการเลือกตั้งได้เตรียมความพร้อมและมีบุคลากรที่จะดำเนินการตามขั้นตอนระเบียบกฎหมายอยู่แล้วมีความพร้อม 100% ในกรณีพื้นที่ชายแดนเขต 9 และเขต 10 ในพื้นที่ที่มีการปะทะกันสำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีได้ประสานกับฝ่ายความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาซึ่งขณะนี้ได้ประสานในอำเภอน้ำยืนและอำเภอน้ำขุ่นและอำเภอนาจลวยที่เป็นพื้นที่ที่อาจจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการประกาศแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งในกรณีที่มีสถานการณ์ในลักษณะพิเศษขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เท่าที่ประเมินสถานการณ์ณขณะนี้ในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืนมี 3 ตำบลคือตำบลโดมประดิษฐ์ตำบลศรีวิเชียรตำบลโซงที่นายอำเภอยังไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่ขณะนี้ไม่มีเสียงปืนแล้วเชื่อมั่นว่ากว่าจะถึงวันเลือกตั้งสสวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ สถานการณ์จะคลี่คลายขึ้น อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์เลวร้ายขึ้นมาอีก คณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีแนวทางปฏิบัติ ได้แก่ ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ศูนย์อพยพไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต เช่น อยู่ที่ศูนย์พักพิงอำเภอเดชอุดม ก็ไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่อำเภอเดชอุดม นอกจากนี้ยังมีระเบียบกฎหมายที่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งได้ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถ้าผู้ประสบภัยยังอยู่ในศูนย์พักพิง ก็จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ไปใช้สิทธิ์ในลักษณะนอกเขตพื้นที่เลือกตั้งที่มีปัญหา
ไม่ว่าจะเคยเป็นสสหรือไม่เคย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่
ครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้ดำเนินการตาม ไทม์ไลน์นะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับมาจนถึงวันนี้นะฮะก็เป็นวันแรกที่มีการรับสมัครนะครับก็จะรับสมัครถึงวันที่ 31นะครับธันวาคม 2568 นะในส่วนของสำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนำเรียนว่า ในเรื่องของคณะกรรมการนะครับที่จะดำเนินการในฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการประจำเขตเลือกตั้งผู้อำนวยการประจำเขตเลือกตั้งนะครับแล้วก็คณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งตอนนี้เราได้เตรียมความพร้อมแล้วก็มีบุคลากรที่จะดำเนินการนะครับตามขั้นตอนของระเบียบกฎหมายหมดแล้วนะครับ มีความพร้อม 100% ครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าในพื้นที่ที่มีการปะทะกันนะสำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีโดยผมเนี่ยนะครับก็ได้ประสานกับฝ่ายความมั่นคงนะอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับก็ได้ประสานท่านในอำเภอน้ำยืนในอำเภอน้ำขุ่นและก็ในอำเภอน้ำนาจรวยนะครับที่เป็นพื้นที่ที่อาจจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีประกาศนะครับแนวทางปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งในกรณีที่มีสถานการณ์ในลักษณะพิเศษขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับเท่าที่ผมประเมินสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืนตอนนี้มีเพียงตำบลเดียวคือตำบลโดมประดิษฐ์ นะครับตำบลโทษมี3ตำบลนะมีตำบลโดมประดิษฐ์ตำบลศรีวิเชียรและก็ตำบลโซงที่ท่านนายอำเภอยังไม่ได้อนุญาตให้เข้าพื้นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีแนวทางปฏิบัตินะครับประเด็นที่1ก็คือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ศูนย์อพยพนะครับไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเช่นอยู่ที่เดชอำเภออุดม อยู่ที่ศูนย์อพยพของอำเภอเดชอุดมนะครับก็ไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่อำเภอเดชอุดมนะครับในส่วนที่2นะครับก็จะมี ในระเบียบกฎหมายเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์คือพูดง่ายๆในวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยถ้าพี่น้องผู้ประสบภัยยังอยู่ในพื้นที่อพยพเนี่ยนะครับก็จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ไปใช้สิทธิ์ในลักษณะที่ว่าอยู่พื้นที่นอกเขตเลือกตั้งที่มีปัญหาครับผม